สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก ไอที มีประโยชน์ทุกท่านนะครับ เราเชื่อว่านะครับหลายท่านนะครับที่ใช้แอป baac mobile ของธกส.นะครับ ปรากฏว่าเข้าแอปแล้วมันแจ้งเตือนแบบนี้นะครับ ขออภัยไม่สามารถดำเนินการต่อได้ และมีคำอธิบายต่างๆ ตามรูปภาพนี้นะครับ เดี๋ยวนี้นะครับเราจะพาทุกท่านนะครับ มาคลายข้อสงสัยและแก้ปัญหาไปพร้อมๆกันนะครับ สาเหตุที่ app ธกส.ท่านนะครับ แจ้งเตือนเหมือนในรูปภาพนี้นะครับ สาเหตุเป็นเพราะว่านะครับ ท่านได้เปิดแอปบางตัวที่แสดงผลบนแอปอื่นอยู่นะครับ อย่างเช่นแอปประเภทพวกแคปหน้าจอ ถ่ายภาพวิดีโอหน้าจอต่างๆนะครับ และที่สำคัญนะครับ โทรศัพท์ของท่านนะครับกำลังถูกโปรแกรมควบคุมระยะไกลอยู่นะครับ ซึ่งอาจจะเกิดได้นะครับหลายสาเหตุนะครับ หากท่านเปิดทิ้งเอาไว้นะครับ ท่านจะไม่สามารถเข้าใช้งาน app ธกส.ได้เลยนะครับ ระบบมันก็จะแจ้งเตือนเหมือนในรูปภาพนะครับ วิธีแก้ก็ง่ายๆนะครับ เข้าไปที่การตั้งค่า ไปที่ตั้งค่าเพิ่มเติมสำหรับโทรศัพท์บางยี่ห้อนะครับ อาจจะไม่มีตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ เมนูมันอาจจะเรียงลงไปเลยนะครับ เมนูตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ คือเมนูย่อเมนูเอาไว้เท่านั้นเองนะครับ หากเครื่องของท่านนะครับ ไม่มีเมนูการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ ให้กดไล่ลงไปเรื่อยๆนะครับ ไปที่เมนูการช่วยเหลือพิเศษนะครับ โทรศัพท์แต่ละยี่ห้อนะครับ อาจจะเรียกเมนูที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ โทรศัพท์ยี่ห้อ Oppo เรียกเมนูว่าการช่วยเหลือพิเศษนะครับ ยี่ห้อ Vivo เรียกเมนูว่าทางลัดและการเข้าถึง ยี่ห้อ Samsung เรียกว่าการช่วยเหลือการเข้าถึง ให้ท่านสังเกตดูง่ายๆนะครับ สัญลักษณ์เป็นคนยืนกลางแขนนะครับ ให้กดเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นให้ท่านนะครับไล่ปิดทีละเมนูนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้ท่านเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ ท่านจะพบแอปที่ดาวน์โหลดนะครับ ซึ่งท่านอาจจะเคยอนุญาตให้เข้ามาในเมนูการช่วยเหลือพิเศษนะครับ เช่น ท่านอาจจะเผลอเข้าไปกดอนุญาตโดยไม่รู้ตัวนะครับ หลังจากนั้นท่านจะเห็นแอปที่ดาวน์โหลด ให้ท่านเข้าไปปิดแอปพวกนี้นะครับ หรือหยุดการทำงานแอปพวกนี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่าแอปพวกนี้นะครับมันสามารถเข้าถึงข้อมูลโทรศัพท์ของท่านได้นะครับ ดังนั้นให้ท่านปิดแอปพวกนี้ก่อนนะครับ หรือจะลบออกก็ได้นะครับ เมื่อท่านกดปิดแอปพวกนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านมาลองเปิดแอป baac mobile ธกส.ของท่านดูนะครับ มันก็สามารถเข้าใช้งานได้ตามปกตินะครับ หลังจากที่ท่านปิดเมนูการช่วยเหลือพิเศษ และแอปที่ดาวน์โหลดนะครับ แอปธนาคารนะครับได้มีการอัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดอยู่เรื่อยๆนะครับ หากแอปธนาคารของท่านมีการแจ้งเตือนให้อัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ ท่านควรที่จะอัปเดตให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดอยู่เสมอนะครับ เพื่อปิดช่องโหว่ไม่ให้มิจฉาชีพเข้ามาแฮ็กข้อมูลในโทรศัพท์ของท่านนะครับสำหรับท่านที่ไม่เข้าใจนะครับ หรือไม่สามารถทำได้นะครับ ให้ท่านกดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวทาง ไอที มีประโยชน์นะครับ จะเข้ามาตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับ สวัสดีครับ